โอเค เรามาเริ่มคลาสเรียนวันนี้กันดีกว่าอ่ะแต่ก่อนเริ่มคลาสเรียน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการส่งผลงานก่อนว่าส่งผลงานยังไงไปกันเลยค่ะ โอเคสำหรับวิธีการส่งผลงานเมื่อผู้เล่นอยู่หน้าล็อบบี้อันนี้แล้ว ให้ผู้เล่นกดที่คำว่ากิจกรรม กิจกรรมอยู่ด้านล่างตรงใต้คำว่าโพสอะไรนั่นเอง กดกิจกรรมตะดึง อ่าเมื่อกดกิจกรรมมันก็เด้งไปยังหน้าเว็บไซต์ เดี๋ยวพี่ควีนเปิดหน้าเว็บไซต์ให้ดูค่ะเมื่อกดเข้าสู่กิจกรรมตรงหน้าเมื่อกี้แล้วก็จะเด้งยังหน้านี้อ่าจากนั้นกดที่คำว่ามินิเอ่อมินิค่ายฝึกอบรม อ่าจากนั้นกดไปที่อันนี้เลย อ่าจากนั้นเลื่อนลงมา อ่ามันก็เลื่อนลงมาอีกก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นคำว่ากำลังเริ่มต้นอ่าตรงนี้จะเปิดให้ส่งในวันที่ เอ่อคลาสที่ห้าเองอ่าคลาสที่ห้าจะเป็นวันที่พี่พิมพ์มาเช็คก่อน วันที่ เจ็ดค่ะอ่าวันที่เจ็ดตรงนี้จะสามารถกดมันส่งผลงานได้เองอ่าเราไปดูของรางวัลดีกว่าว่าถ้าหากส่งผลงานจะได้อะไรกันบ้างไปดูกันนะ โอเคมาดูของรางวัลกันดีกว่า ของรางวัลชิ้นแรกก็จะเป็นปากกา Mini World นั่นเองอ่านี่เลยเป็นปากกาที่มีลูกเล่นเยอะมากนี่ตรงแท่งสามารถหมุนเล่นได้เหมือนรูบิกนั่นเองอ่าของรางวัลอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ถ้าคนที่ส่งผลงานมาบ่อยๆทุกๆครั้งอ่าแล้วมีผลงานก็ ติดติดก็ติดอยู่ <laughs> ก็จะรับเป็นปากกานี้นั่นเองอ่าใครอยากได้อย่าลืมส่งผลงานกันด้วยนะไปดูชิ้นต่อไปกัน อ่าอันนี้คือชิ้น กับเอ่อ กับปุกดิใส่ดินสอค่ะ Mini World นั่นเองน่ารัก อันนี้จะเป็นสำหรับคนที่ส่งผลงานทุกครั้งแล้วก็ติดอันดับต้นๆทุกครั้งอ่ะก็จะได้รับเป็นอันนี้นั่นเอง แล้วก็มีอันนี้สีดีด้วยนะ อ่ะอันนี้จะเป็นเอ่ออีกจริงๆมีกระเป๋าด้วยแต่พี่ควีนอยู่ตรงนู้นพี่ควีนเดินไปเอาไม่ได้ แล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่ อันนี้ก็คือคนที่ส่งผลงานแล้วมีคะแนนเกินหนึ่งร้อยคะแนนในคลาสเรียนนั้นๆก็จะรับเป็นตุ๊กตาตัวหมีตัวนี้เลยอ่าตัวใหญ่มากใครอยากได้ลืมส่งผลงานกันด้วยนะ เราไปดูบทเรียนกันค่ะนี่อันนี้ก็คือ map ของพี่ควีน map ของพี่ควีนก็คือจะเป็นแนวเกี่ยวกับภูเขาไฟระเบิดนั่นเองอ่าเดี๋ยวเมื่อถึงเวลาภูเขาไฟมันก็จะระเบิดนั่นเอง อ่าตอนนี้เวลาใกล้ถึงแล้ว ใกล้แล้วอีกสองวิ โอเคมองที่พื้นมันก็จะมีแบบลาวาขึ้นไปหนึ่งเออภาพไม่โหลดแบบนั้นนี่ลาวาเริ่มขึ้นแล้ว ระเบิดแล้ว โอเคหลบระเบิดกันเร็ว ระวังระเบิดนะ ระเบิดมาหลบก่อน ภูเขาไฟระเบิดนี่ระเบิดเรียบร้อย เตรียมหาดาวอ่ะเราต้องผลักทีมตรงข้ามไม่ตกนะเราไม่ได้เอามีคนตายแล้วหนึ่งคน อ่าก็คือเมื่อภูเขาไฟระเบิดมันก็จะสุ่มดาวใน เอ่อจุดสักจุดหนึ่งอ่ะอ่ะเราก็ต้องไปเก็บดาวเพื่อเป็นคะแนนของทีมนั่นเอง แบบของพี่ควีนก็ไม่มีอะไรยากประมาณนี้เดี๋ยวพี่ควีนสอนทำตั้งแต่ต้นนั่นเองใครอยากทำแบบนี้เป็น โอเค ระเบิดจะมาแล้ว เก็บ lucky block กันด้วย โอ๊ยกับดัก มาเยอะมาเยอะระวัง <laughs> ระวังนะหลบก่อน มีใครโดนไหม ไม่ไม่โดนโดนโดน อีพี่ควีนได้ไม่ทันหรอก โอเคเดี๋ยวจะเริ่มรอบสุดท้ายถ้าพี่ควีนเก็บคะแนนรอบสุดท้ายได้พี่ควีนก็จะเป็นคนชนะนั่นเองและเดี๋ยวเราไปแบบของครูคนต่อไปกัน พี่ควีนเน้นจบไวนะเกมนี้เน้นสนุกสนุกกันมินิเกมเล็กๆ อ๋อพี่ควีนจะกระทะเอาไว้ผลักทีมตรงข้ามหน่อยให้ตก <laughs> ระเบิดกันด้วย ผลักเลยนี่แน่ มันไม่ตก ดาวดาวอยู่ไหนดาวอยู่ดาวอยู่นี่ดาวอยู่นี่ <laughs> กินชนะ สวัสดีร้อยยี่สิบคนด้วยฮะสวัสดีร้อยยี่สิบคนดูฮะ เย้แบบของพี่ควีนก็ประมาณนี้ก็คือการหนีระเบิดเบื้องต้นอ่าเราไปแบบของครูคนต่อไปกันอ่ะของครูคนต่อไปเอาเป็นของยีโยแล้วกันอ่าของยีโยจะเป็นยังไง เอาเลยสิบคนเนี่ยรับผ่านหนึ่งเก้าห้าสอง ของยีโยพี่ควีนว่าสนุกที่สุดละพี่ควีนสู้ของยีโยไม่ได้อะ <laughs> ของยีโยเขาสนุกมากของเขาใช้เป็นสคริปต์ค่ะของพี่ควีนสอนเป็น trigger แต่ของยีโยสอนเป็นสคริปต์นั่นเอง โอเคซื้ออะไรดีเนาะ บินเนาะ จัมเพิ่มอีกหนึ่งบล็อกพี่พินเอาเป็นบินแล้วกัน ภัยพิบัติอะไรอะ อะไรมา อุกกาบาตตกเดี๋ยว อุกกาบาตตก โอ้ย อะไรเนี่ย พี่ควีน พี่ควีนรีห้องแป๊บนึงนะเนื่องจากเยี่ยวเขาทำแบบ ลืมใส่การเออชมอ่ะโอเครีแป๊บนึงค่ะ เอาใหม่นั่นใหม่นั่นใหม่ โอเคมาใหม่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ควีนไม่เอาเป็นคนเล่นแล้วพี่ควีนขอเป็นคนดูแล้วกัน โอเคพี่ควีนเป็นคนดูแล้วพี่ควีนจะได้ไม่ตายนั่นเอง อีกหนึ่งคน มา ก็คือแมปของเยโย่ก็จะเป็นการสุ่มเอ่อภัยพิบัตินั่นเอง เขาจะมีแบบ โรคระบาดมีเอ่อเยอะเลย อันนี้ภัยพิบัติอะไร อุกกาบาตอีกแล้ว แล้วอุกกาบาตก็ได้เอามีคนตายก็ มีคนไปอยู่บนภูเขาไฟได้เดี๋ยวโดนแน่นอน อ้อไฟป่าไฟป่ามาไฟไหม้ระวังด้วยนะ เดี๋ยวมันลุ้นนี่นะว่าใครจะเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย ภัยพิบัติต่อไปมาแล้วอุกกาบาตมาอีกแล้ว <laughs> ทำไมภูเขาไฟไม่ระเบิดสักทีอยากเห็นภูเขาไฟระเบิด เขามีดีด้วยนะเขามีเอ่อ ฝนกรดอ่าพี่ควีนชอบฝนกรดของเขามากแล้วก็มีแผ่นดินไหวฝนกรดพวกนี้อู้เจ๋งมาก เดี๋ยวเราภัยพิบัติกัน อะไร อ้าวมีคนตายไปเยอะเลย อุกกาบาตตกตายกันเละเลย คนนี้ยังรอดอยู่คนนี้ยังรอดอยู่ ไอ้เรียบร้อย <laughs> อุตส่าห์ชมอยู่ดีๆฝนกรดมาค่ะ อันนี้คือฝนกรดนั่นเอง ต้องหาที่หลบนะฝนกรดต้องหาที่หลบที่แบบเป็นบ้านนั่นเอง มาแล้วภัยพิบัติต่อไปอุกกาบาตอีกแล้ว <laughs> อุกกาบาตมาบ่อยๆ อยากเห็นเอ่อไอเนี่ย แผ่นดินไหวพี่ควีนชอบแผ่นดินไหวมาก โอ๊ย ยังมีคนรอดชีวิตอยู่ไหมเนี่ย เหลือใครเหลือคนนี้กับคนนู้น ไม่หาที่หลบเสนียนเชียว ไฟไหม้อะ อย่าเข้าห้องอกอกนะ ทำไมออกเข้าห้องอกกันเนี่ย แล้วเมื่อไหร่เกมจะจบกันเนี่ย โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงให้แผ่นให้ดูเอ่อภัยพิบัติของโยให้ครบก่อน แผ่นดินไหวมายัง อยากเห็นแผ่นดินไหว ยังเป็นไฟอยู่เลย มาแล้วแผ่นดินไหวใช่ไหมแผ่นดินไหวปะ ใช่ปะ น่าจะแผ่นดินไหวแหละไม่รู้อะ อ่าน่าจะแผ่นดินไหว <laughs> อ๋อเก็ตละเก็ตละการสร้างแผ่นดินไหวของเยี่ยวพี่กินสอนได้ไม่ยาก เข้าใจหลักการของเขาละ ก็คือเขาใช้บล็อกให้ตกลงมาจากฟ้าเอง โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับ map ของนิโยก็คือเขาเอ่อร่วมภัยพิบัตินั่นเองนะมันก็จะสุ่มม้าเอง อ่ะเราไป map ของครูคนต่อไปกันค่ะอ่ะอันนี้ก็คือ map ของแจ็คกี้นั่นเองอ่ะ map นี้พี่ควีนบอกไว้ก่อนว่า เป็น map ของครูอินโดนีเซียแต่พี่ควีนคนสร้าง เพราะว่าพี่ควีนชี้แจงก่อนว่าของเขาคือเขาทำ map ไม่ทันพี่ควีนเลยใช้ skill ของพี่ควีนพี่ควีนสร้าง map นี้ภายในสามชั่วโมงเท่านั้น อ่า map นี้พี่ควีนใช้ ใช้เวลาภายในสามชั่วโมงเสร็จ map นี้มาดูกันว่าสามชั่วโมงของพี่ควีนเป็น map ยังไง มาเลย วันนี้มีสอนไหมวันนี้ไม่มีสอนจ้าพรุ่งนี้จะเป็นการสอนนั่นเองเกี่ยวกับ Ticker อ้าวหลักการเล่นของแบบนี้ก็คือเมื่อเรา เดินหลอดอาหารก็จะลดลงเรื่อยๆนั่นเอง อ่าแล้วถ้าหลอดอาหารเหลือศูนย์ก็จะแพ้นั่นเอง เราก็ต้องคอยหลบเอ่อ เอเลี่ยนจากระเบิดจากเอเลี่ยนบนฟ้า นี่ lucky block จะมาแล้ว มาแล้ว อ้อโดนรถ เจอ lucky block โชคร้าย เจอไก่เยี่ยมเลย ระเบิดจะมาแล้วมาแล้วระเบิดมาแล้วระวังนะ เราก็ต้องเดินหา lucky block เรื่อยๆจริงๆพี่ควีนน่าจะเพิ่มระบบพวกเอเลี่ยนมาด้วย อุ้ยค้างหัวนะเมื่อกี้ ถ้าเราโดน damage มันก็ ลดอาหารเยอะอยู่นะ ระวังหลอดอาหารกันด้วยนะ โอ้ยระเบิด พี่ควีนใกล้ตายแล้วอ่ะ หลอดอาหารใกล้ตายแล้ว มีคนตายไปหนึ่งคนแล้วน่ะ เออจริงๆพี่ควีนน่าตั้งค่าผู้เล่นตายก็จะสร้างดาวด้วยเออน่าจะดี อุ้ย ต่อหน้าต่อตา โอ๊ยโอ๊ยพี่ควีนจะตายแล้ว พี่ควีนตายอะ เรียบร้อย เนี่ยการเล่นของแบบนี้ก็คือประมาณนี้ก็คือเราสามารถเพิ่มอิสระเลยไม่ต้องตั้งแบบพี่คลิกเป๊ะๆตั้งแบบเออ เอเลี่ยนมาก็ได้แล้วก็เมื่อผู้เล่นตายก็จะรับดาวอะไรพวกนี้ไปด้วย อ้าวประมาณนี้แล้วกันสำหรับแบบนี้พี่ควีนใช้เวลาสร้างภายในสามชั่วโมงเห็นไหม ก็ออกมาประมาณนี้เราสามารถดัดแปลงได้อิสระเลย ไป map ของครูคนต่อไปกันเถอะเอา map ของเอเลนกันบ้าง ออนไลน์สิบคน อันนี้ก็คือ map ของเอเลนนั่นเองเออมาดูกันว่าครูของเวียดนามทำอย่างไร มาบอย โอเคเลือกเป็นออนไลน์ ของเขาเลือกได้เองว่าต้องการเล่นออนไลน์หรือว่าเล่นคนเดียวเริ่ม ฉากเขาสวยอยู่นะน่ารักอยู่ของเขาน่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิดเพราะว่าพี่ควีนไม่เคยเล่นชนะสักทีแบบนี้เนื่องจาก map เขา bug สวัสดีจ้าสวัสดีน้องกันนะ stream ด้วยนะ เดี๋ยวเราเล่นเสร็จเดี๋ยวเราจะไปคุยกันหน้า stream แล้วก็แจกโค้ดกันต่อนั่นเอง map เขานานมากเลย พี่ควีนว่าไม่ค่อยโอเคทำไมต้องลอก skin พี่ควีนด้วยเนี่ยไม่เข้าใจ ลอกเป๊ะเลยปะนะ ไหนใกล้เริ่มยัง โอเคใกล้ <laughs> เห็นไหมพี่ควีนบอกแล้ว map ของ เอเลนบักอะ <laughs> ข้อต่อไปของเยอะๆกันบ้างอ่ะเยอะๆก็คือครูคนจีนนั่นเอง พี่ควีนบอกก่อนนะว่าไม่ต้องลอกครูคนจีน <laughs> จากเขานอกบทเรียนหลักอีกแล้วเออบทเรียนครั้งนี้ก็คือเกี่ยวกับภัยพิบัติเออแต่เยอะๆแหกกฎไปอีกแล้ว เขาภัยพิบัติตรงไหนพี่ควีนก็ยังไม่เข้าใจ เขาสร้างเป็น ปลากินปลา ฮะ พี่ควีนยังงง ใครส่งผลงานแบบทำแบบเยอะๆมาพี่ควีนหักคะแนนนะพี่ควีนบอกก่อนนะ ไม่เอานะ เนี่ยแค่เกมกินปลาเฉยๆไม่มีอะไร แล้วก็หนีปลาพวกนี้ด้วย กินกันเองเนาะ ลองให้พี่ควีนกินหน่อยกลับมา <laughs> กลับมา โอ้ตายกันเรียบเลยแฮะ กินหน่อยขอกินหน่อยขอกินหน่อย อ้าวโดนเขากินเฉย งำ ขอกินหน่อยขอกินหน่อย กินนี่แน่ <laughs> กินเองได้นี่อ๋อแค่ดูเลือดด้วยโอเคดูเลือดด้วย อย่ามากินไม่กินไม่กินเลือดน้อยอย่ากิน โอ๊ย เอา แบบเขาบ้างอีกแล้ว โอ๊ยอย่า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  โอ๊ย ไม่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 อย่า โอ๊ยอย่าอย่า อย่าไล่ โอ้ยทำไมทุกคนมารุมไม่ควีนเนี่ยเดี๋ยวใจเย็น อย่าอย่าอย่าไล่อย่าไล่ ปลาไปกินตัวข้างหลังลูก โอ้ยโอ้ยเต็มเลย โอ้ยโอ้ยทำไมมีแต่คนไล่ควีนเนี่ย ใจเย็นอย่าไยพี่ควีนไม่มีเลือด โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่าประมาณนี้การสลับแมปของเยอะๆก็คือการเล่นประมาณนี้ไม่ใช่ภัยพิบัติเลยพี่กินยังงงว่า เยอะๆทำภัยพิบัติตรงไหน อ๋อพี่ควีน get แล้วของเขาทำยังไงก็คือถ้าออกตรงนี้ก็จะ warp ตรงนี้ออกเก็ get ละ เข้าใจละระบบของเขา ไม่ยาก โอเคไป map ของครูคนต่อไปกันค่ะอ่าของครูคนต่อไปก็คือของ แนนดี้กันบ้างอ่าของแนนดี้ก็จะเป็นคนสุดท้ายละ เป็น map ของแนว parkour เอง parkour หนีอ่ะ ยังไงอ่ะ แนนดี้บอกให้ลบ map เขาออกก่อน พี่กินขอก๊อปอยู่ดีเขาแป๊บหนึ่ง เขาบอกให้ลองลบ map เขาก่อนเขาอัปเดตใหม่ ฮะหมื่นหนึ่งแล้วไวจังแนนดี้ หนึ่งเก้าห้าสองค่ะมาเล่นกัน แบบของแนนดี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแค่ปลากลัว ปลากลัวเก็บแร่ แล้วก็มาคราฟเป็นของยาเอง เอ้า อย่านะ <laughs> ทำไมดันได้ควีนเนี่ย รีบๆกันด้วยนะเดี๋ยวลาวาขึ้น ถ้าเรายิ่งช้าลาวาก็จะยิ่งเพิ่มเรื่อยๆนี่ พี่ควีนไม่เก่งปากกัวเลยจริง ไม่ชอบเลยปากกัว อย่าดันพี่ควีนนะใจเย็นใจเย็น รีบไปเร็ว โอเคไปทีละนิดไปทีละนิด อ๊บ หลบหลบหลบอย่าบังกัน อ๊บ โอเเค อ๊บอ๊บอ๊บโอเค ไหนจุด save นี่นะนี่ <laughs> ไกลจัง อ๊บ อ๊บ อ๊บโอเค โอเค เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยาก ยากก็เรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเกือบไป โอ้ยพี่ควีนไม่ชอบเลยปากกลัวที่มันเล่นยากจัง อ๊บโอเค โอเครอดอยู่รอดอยู่ ในจุด save เนี่ย อ๊บ อ๊บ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 โอเคโอเคจุด save อยู่ไหน มีไหมจุด save อยู่โน่น อย่าดันไม่ควีนนะอย่าดันไม่ควีนนะ ไม่ก็ไปโอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอเคจุด save แล้ว เรามาขึ้นยังข้างล่างน่าจะขึ้นแล้ว ตุ๊กแกร้องไงตอนนี้เนี่ย <laughs> อย่าอย่าเอาไปก่อนคิวไว้ก่อน พี่ควีนขอดู skill หน่อย ไปก่อนเลย คิวไว้ก่อน คิวไปเลย ไป skill ไม่ติดตามหลัง เรียบร้อยไปอีก ฮึบโอเค ฮึบโอเค โอ้ย มันเล่นยากอ่ะ พี่ควีนเล่นปากกลัวไม่เป็นอ่ะ อ้าวผ่านแล้วเหรอ เอ้าโหลดผ่านตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอเค มันยากขึ้นเรื่อยๆยัง อ๊บ อ๊บโอเค อ๊บโอเค อ๊บอ่ะเกินไปหน่อย มันลุ้นเกินอะเรื่องแบบนี้